เรียกว่าวัน แรงงานแห่งชาติ นั้นถึงจะเป็น แรงงานทั้งหลายก็ได้โอกาส หยุดงาน เป็นเรื่องลำบาก งานนั้นก็คงไม่สำเร็จ นั้นวันนี้มีคอร์สนะวัดใจ 1-5 นี้นะ ก็ ฝนตกลงมาเมื่อคืนนะ ตก จนถึงบัดนี้นะ แต่ก็ไม่ได้หนักมาก แต่ว่าก็ตกนาน ก็ทำให้ มันร่มเย็น มันชุ่มเย็นมากยิ่งขึ้นนะ แต่สิ่งที่ตามมาก็อย่างที่เห็นนี่แหละนะ ทั้งแมงเม่าอะไรต่างๆก็เต็มแหละ อันนี้ขนาดว่าเรามีมุ้งลวดกระจกนะ สงสัยจะต้องย้ายขึ้นมาทำวัดกันที่นี่นะ ปิดกระจกได้ มีมุ้งลวดอะไรอย่างเงี้ย นั้น ทั้งสองส่วนนั่นแหละ มีดีก็อยู่ในเสีย มีเสียก็อยู่ในดีนะ เราก็ปรับกันไปตามสถานการณ์ ญาติโยมก็ ลงชื่อมาก็ ทั้งลงชื่อไม่ลงชื่อก็น่าจะ10 กว่าคนเหมือนกันนั่นนะ อากาศก็กำลังพอดีแหละ เวลาว่างก็ หาวันว่างให้กับชีวิตเราเองนะ งั้นไม่ว่าจะเป็น นายจ้างเป็นลูกจ้างอะไรอย่างนี้นะ เรามีหน้าที่ที่ต้องกระทำต่อกันอยู่ นายจ้างเองก็ ดูแลลูกจ้าง ลูกจ้างเองก็ต้องดูแลนายจ้าง ปรารภถึงเรื่องของ วันแรงงานนี้นะ นั้นพระพุทธเจ้าท่านก็สอนเอาไว้นะ เกี่ยวกับเรื่องของ หน้าที่ที่เราต้องทำต่อกัน เราเรียกว่าทิศ โดยเฉพาะที่เบื้องล่าง ก็ที่เป็นบริวารอยู่ด้วย กับ เจ้านายอย่างนี้ นั้นเรา โชคดีที่ว่า ไม่ได้อยู่ในระบบทาสนะ ระบบที่แบ่งแยก ชนชั้นมากนะ เรายังมีความเป็นไทย ที่จริงมันก็เกิดจากกรรมด้วยนั่นแหละ ว่าใครจะเป็นเจ้านายเป็นลูกน้องเนี่ยอยู่ที่พฤติกรรม อยู่ที่การกระทำนะ สมัยที่หลายๆประเทศ ที่สหรัฐก็จะยกเลิกทาสได้ใช้ เวลาหลายปี คนตายไปก็ไม่ใช่น้อย ของไทยเราในด้วยพระปรีชาของ พระมหากษัตริย์นี้ก็ ทำให้ เราเป็นไทย ได้โดยไม่ต้องเสียเลือดเนื้อ ถ้าอยู่ที่อินเดียเนี่ยก็จะมีการแบ่งชนชั้นวรรณะ กันอย่างชัดเจนนะ นั้นดู ข่าว บทความหนึ่งนะ ที่ จีนสมัยของ ซูสีไทเฮานะ เป็นจักรพรรดินีของจีน นั้นระบบข้าทาสระบบผู้ที่อยู่ด้วยนี่จะเข้มมาก เวลาที่ ทำ กิจธุระเสร็จ มีตอนหนึ่งเขาบอกว่า ตอนที่ ถ่าย อุจจาระเสร็จเนี่ย ต้องให้สนมนี่ เอาน้ำในบ้วนปาก เพื่อล้างก้นให้ ขนาดนั้นนะ คนเรา เอาน้ำบ้วนปากล้างก้นให้ตัวเองที่เพิ่งถ่ายเสร็จ แต่ว่าน้ำนั้นน่ะ ต้องไม่ใช่น้ำเย็นด้วยนะ ถ้าใครทำผิด อะไรก็จะถูกทุบตี มีสนมบางคนเอาน้ำเย็น พ่นใส่อย่างนี้ ก็ถูกทุบตีทำร้าย นะ ถ้าใครทำผิดใจ อะไรนิดอะไรหน่อยอย่างเงี้ยก็ ถึงกับ ฆ่าแกงเลยทีเดียว นี่คือระบบ ของ ทาสนะ ดังนั้นเนี่ยเรามีหน้าที่ที่ต้องทำต่อกันนะ อย่างหน้าที่ของ บริวาร ผู้อยู่เบื้องล่างนะ ถ้าเราอยากจะมีความสุขมีความเจริญ สิ่งที่เราต้องทำก็คือ มีความรับผิดชอบร่วมกันนะ อย่างเช่น ลูกจ้างเนี่ย ก็ ให้มาก่อนนายจ้าง มาก่อนเลิกทีหลัง หรือว่าตื่นก่อนนอนทีหลัง นั่นเป็น สิ่งที่ คนที่จะเกื้อกูลนั้นทำต่อกัน หรือว่าถือเอาแต่ของที่เจ้าของให้ เราไม่ใช่ว่าเราถือวิสาสะมากเกินไป อยากจะใช้อะไรก็หยิบไปอะไรเงี้ย อยากจะได้อะไรก็เอาไปอย่างเนี้ย อันนี้มันก็จะเป็นนิสัยที่มันสั่งสมไปในทางไม่ดี ทำให้เราเป็นคนลักเล็กขโมยน้อย บางทีก็ติดตนตามตัวไปนะ มันเป็นบาปกรรมติดตัวเองไปอย่างนี้ เอา เกียรติยศชื่อเสียงของ เจ้านายไปพูดในที่อื่น ไม่เอาไปนินทา ทำความป้องกันใครมาพูด ไม่ดีก็ทำความป้องกัน อันนี้คือหน้าที่ของ ทิศเบื้องล่างที่กระทำต่อทิศเบื้องบน ลูกจ้างกระทำกับนายจ้าง ส่วนนายจ้างเองก็ต้องมีหน้าที่ต่อกันเหมือนกันแหละ อย่างเช่นให้งานตามกำลังที่เหมาะสม นะ ไม่ เลือกใช้คนให้ถูกงานว่างั้นเถอะ ใครที่เหมาะสมกับเรื่องอะไรก็จัดแจง ให้เหมาะสม นอกจากนั้นก็ ให้ ได้กินของที่มีรสชาติแปลก อะไรที่มันแปลก รสชาติที่ไม่เคยได้คุ้นชิน ก็ มีโอกาสก็นำมาให้ กินให้รับประทาน หรือว่าให้ หยุดตามโอกาสให้ของขวัญให้หยุดวันหยุดวันลาตามโอกาสนะ มันอย่างในช่วงนี้แหละ ช่วงวันหยุดวันแรงงานอะไรเงี้ย อาจจะมีโบนัสให้หยุดการหยุดงาน ให้ได้ไปพักผ่อนอยู่กับครอบครัวเนี่ย นะ ดูแลกัน มีโยม ท่านหนึ่งนะ ดูแลลูกน้องดีมาก โยมนกน้อยกับโยมคมกรดนะ บางทีลูกน้องก็เจ็บป่วยอย่างนี้ก็ดูแล ทั้งคลอดลูกนะ ให้ของขวัญ ลูกหลาน ดูแลยามเจ็บป่วย มีการ ให้โบนัสให้อะไรต่างๆเนี่ย ดูแล ลูกน้องได้ดีมากนะ อันนี้เขาเรียกว่า มีความเกื้อกูลกัน ทำตามธรรมตามวินัยเขาว่า อันนี้นี่ก็คือ สิ่งที่ทิศ หรือว่าหน้าที่ที่เราต้องทำต่อกัน นั้นถ้าเราตระหนักในหน้าที่นี่มัน ก็จะไม่เดือดร้อนวุ่นวาย บางทีนี่ แม้กระทั่งในหลักของ จักรวรรดิสูตรอย่างนี้นะ วันก่อนเนี่ยพูดถึงวัตบท7ประการไปว่าคุณธรรมที่ทำให้คนเป็นพระอินทร์ท้าวสักกะ ก็มีจักรวรรดิสูตรนะคุณธรรมที่ทำให้ พระราชาเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ กว่าที่ จักรแก้วช้างแก้วม้าแก้วขุนนางแก้ว นางแก้วจะเกิดขึ้นนี่ท่านก็มีข้อปฏิบัติเหมือนกัน อย่างเช่นว่า ดูแล ไพร่ฟ้าราษฎร ให้งานให้อาชีพเขา อันนั้นนี่ อยู่ด้วยความสัญญมะความไม่โกรธ ดูแลข้าทาสบริวาร ถือศีลรักษาศีลทุกวันอุโบสถ นั้นจักรแก้วก็จะปรากฏขึ้น มีอยู่ข้อหนึ่งที่ว่าสำคัญก็คือว่า มอบ ทรัพย์ให้ เมล็ดพันธุ์ไปเพาะปลูกให้อาชีพอย่างนี้นะ เพราะอะไรเพราะว่า ถ้า ผู้ที่อยู่ใต้ บังคับบัญชาหรือบริวารนั้นถ้าเขามี การงาน มีงานมีอะไรทำ ปัญหามันก็ไม่เกิด ทุกวันนี้ที่มันมีอาชญากรรม มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นก็เพราะว่าคนนี่ เศรษฐกิจเขาไม่ดี บางทีมันก็จำเป็นต้องทำ ไม่มีใครก็อยากจะเป็นคนชั่วหรอก อย่างการลักเล็กขโมยน้อยอย่างนี้ มันมีเพราะอะไร มีเพราะว่าคน ไม่มีงานทำ คนยากจนเข็นใจคนจนเยอะ นั่นพอไม่มีงานทำนี่ก็ ไม่รู้จะไปทำอะไรละ ลักกินขโมยกินดีกว่า มันง่ายดีอะไรเงี้ย เพราะว่างานก็ไม่มีทำเงินก็ไม่มีใช้อยู่ไปก็อดตาย จำเป็นที่จะต้อง ลักขโมยมา เพื่อให้ปากท้องตัวเองครอบครัว ลูก เมียนั้นอยู่ได้ ก็เลยไปทำผิด มันก็เลยกลายเป็นปัญหาของสังคม นั่นนี่ มีหลักอยู่หลักหนึ่งก็คือว่า ขาดทุนคือกำไร ขาดทุนคือกำไร นะ บางทีเจ้าฟ้ามหากษัตริย์หรือว่าผู้ปกครองเนี่ยบางทีเขาก็จำเป็นต้องยอมขาดทุนนะ ขาดทุนอาจจะว่า เห็นทุกวันนี้ก็เป็น ประชานิยมเนี่ยนะเอาเงินมาแจกชาวบ้านนี่แหละ อันนี้ก็เป็นหน่วยหนึ่งเหมือนกันแหละ บางทีเขาก็แจกเมล็ดพันธุ์ให้อาชีพให้งานต่างๆทำ เป็นการ ส่งเสริมอาชีพในการกระตุ้นเศรษฐกิจ ให้มันเดินต่อไปได้ พอคนปาก ท้องอิ่ม มีการมีงานทำปัญหาอาชญากรมันก็ลดลง นะมันก็ลดลง ก็อย่างที่ว่านั่นแหละไม่มีใครอยากที่จะเป็นคนชั่ว ไม่มีใครอยากทำบาป พอเห็นแก่การกินชีวิตความเป็นอยู่ แต่บางที คนเหล่านั้นบางทีเขาก็คิดไม่ออก เขาไม่มีทางเลือก ก็คือก็เลยเลือกทางนี้นั่นเอง เลือกทางที่ผิด มันง่ายดี ซึ่งมันก็ส่งเสริมให้คนทำบาปนะ แต่เขาคิดได้แค่นั้นจริงๆนะจะไปโทษใครดีล่ะอย่างนี้ มันก็กลายเป็นปัญหาขึ้นมานะ กับ อีกอย่างหนึ่งที่มันทำให้เสื่อมเร็วเนี่ยนะ ก็อย่างเช่นว่าการที่มันอยู่ใกล้อบายมุขนะ อย่างเช่นที่มีข่าวกันที่ว่าเปิดบ่อนคาสิโนนี่นะ บางคนก็เห็นด้วยบางคนก็ไม่เห็นด้วย ส่วนที่เห็นด้วยก็ บอกว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ ทำให้คนมาลงทุน มาใช้เงินเยอะ มีการจำกัด วงเงิน ของคนที่จะมาเล่น ต้องมีเงินในบัญชีเท่านี้เท่านั้นถึงมาเล่นได้ คนจนไม่เป็นไรหรอกมันไม่ได้เสียหายอะไรอย่างนี้ ก็มีเหตุผล ของคนที่อยากจะให้มันมีนะ แต่อยากจะบอกอย่างหนึ่งว่าการที่ มันอยู่ใกล้ อบายมุข อบายมุขก็แปลว่าเป็นปากทางแห่งความเสื่อม นะ ปากทางแห่งความเสื่อม สมมุติว่า ถ้าในบ้านเรา มันมีหลุมอุจจาระ หลุมส้วมอยู่งั้น เปิดฝาไว้อย่างเนี้ย แล้วเราจะมีความรู้สึกว่ายังไง อุจจาระ ก็คล้ายๆกับ อบายมุขนั่นแหละอบายมุขก็คล้ายๆกับหลุม บ่อเกลอะนั่นแหละ คล้ายๆกัน ไม่มีใครอยากจะเข้าไปใกล้ ไม่มีใครอยากจะลงไป มัน ลงไปแล้วมันเหม็นเนื้อตัวสกปรกมีเชื้อโรคอะไรอย่างเนี้ย อันนี้ก็คล้ายๆกัน เราอาจจะมองว่ามัน ดูดี มันกระตุ้นเศรษฐกิจนะ แต่ว่ามันก็เป็นแค่ฉาบฉวยแหละ ถ้า ไปดูการวิจัยศึกษามาก่อน เมืองที่เขาเจริญนะ อย่างเนวาดาอย่างสหรัฐอะไรเงี้ย มาหลายประเทศแถวปอยเปตสามเหลี่ยมทองคำมัน เขาก็เปิดบ่อนอิสระนะ แต่เขาก็ไม่ได้เจริญสักเท่าไหร่นะ หรือถ้าเราดูงานวิจัยอย่างเงี้ยในฟิลิปปินส์ ก็มีการเปิดบ่อนกัน ปัญหาที่ตามมาคืออะไร ปัญหาอาชญากร ปัญหา ความผิดศีลผิดธรรมมันมากขึ้น เพราะคนน่ะหลงติดในอบายมุขนั่นแหละ เราบางทีเราก็พยายามผลักดันกัน หวยอย่างเนี้ยนะเล่นหวย กัญชาเสรี อะไรต่างๆ ก็แน่นอนละเอามันก็มีทั้งดีและไม่ดีแหละ ที่ว่าเนี่ยไม่ได้มาวิพากษ์วิจารณ์ว่าใครผิดใครถูก แต่มาชี้ให้เห็นว่า เมื่อ ความเสื่อมมันอยู่ใกล้เราเนี่ยเราก็ใกล้ความเสื่อม นั้นสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนไว้นี่ท่านสอนเรื่อง ของความจริงเอาไว้นะ เรื่องเหตุปัจจัยเอาไว้นะ ดังนั้นนี่ เราจะเป็นส่วนหนึ่งในการ ก่อให้เกิดความเสื่อมอย่างนั้นหรือ ก็พิจารณาดู ดังนั้นนี่ เรื่องของชีวิตเราเนี่ยมันเป็นเรื่องของ การที่เรา ดำเนินชีวิตด้วยเหตุด้วยผล นะมันมีดีมีเสีย เราก็ ตรึกดูว่าดีหรือมันเสียมากกว่ากัน มันอาจจะ ดีในตอนแรกแหละ แต่ว่าสุดท้ายมันก็ เสีย แต่บางอย่างมันอาจจะเสียในตอนแรกแต่สุดท้ายมันก็กลับกลายมาดี อย่างการลงทุนส่งเสริมให้คนมีอาชีพมีรายได้อย่างที่เราให้ฟังนั่นแหละ อาจจะมองว่ามันเป็นการขาดทุนนะ แต่ว่าขาดทุนนั่นแหละมันคือกำไร กำไรของประชาชนกำไรของความมีปากมีท้องดีนะ บางทีเราก็ต้องหันกลับมาสำรวจตัวเองเหมือนกันนะ ตัวเราเองเหมือนกัน ว่าที่ทำให้สังคมที่ทำให้ชุมชนเรา มีปัญหาต่างๆยาเสพติดปัญหาลักเล็กขโมยน้อยต่างๆเนี่ย มันอยู่ที่ ผู้นำหรือเปล่า อยู่ที่เราเองไม่ได้ จัดสรรจัดการงานอาชีพ หรือว่าทำให้ชุมชนเรามันมีแหล่งอบายมุขมีอะไรหรือเปล่า อันนี้คือกรรมของคนเป็นผู้นำ นะ เป็นเวรกรรมที่ ต้อง จัดการสะสางกันอยู่ไม่รู้จักจบจักสิ้น ดังนั้นแล้วนี่ก็ ทำหน้าที่ให้มันถูกนะ ในวันแรงงาน ทั้งผู้ที่เป็นเจ้านายก็ดีเป็นลูกน้องก็ดีอย่างนี้ นั่นนี่ อะไรที่มันจะเป็นอบายมุข เป็นปากทางแห่งความเสื่อมเราก็อย่าไปใกล้มันเท่านั้นเอง นะ นั้นคนถ้าปากท้องอิ่มแล้วมันก็ คิดออก คิดที่จะ ทำการทำงานออก หรือแม้ว่าคิดที่จะทำบุญออกนี่แหละ คนนี้เดินทางเข้าคุกมากกว่าเข้าวัดนะ เพราะความเสื่อมมันมากสังคมมีความเสื่อมมาก ก็เลยเลือกที่จะเข้าคุกมากกว่าทั้งๆที่ไม่อยากเข้าหรอก แต่ว่าความเสื่อมมันทำให้เข้า ความไม่รู้เท่าทันมันนี่แหละ มันทำให้เราเข้าคุก ดังนั้นนี่เราเลือกที่จะเป็นนะ ดำเนินชีวิตด้วยสติด้วยปัญญา มันก็สามารถแก้ปัญหาได้ นะอยู่ด้วยกันอย่างผาสุกได้ อันนี้แหละคือ จุดประสงค์หรือเป้าหมายของธรรมะนะ ว่าให้คนนั้นอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข พออยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขมันก็พัฒนาตนเองได้ทีนี้ พัฒนาไปสู่ความเจริญได้นั่นเอง นะก็ฝากพวกเราเอาไว้นะ เดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดกัน